สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ จะมาเก็บลูกพลับอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นตรงเกาลัดนี่นะ ก็มันเป็นบอกว่าเป็นลูกพลับพันธุ์หวานเหมือนกันนะคะ นี่ลูกก็คล้ายๆข้างบนเลยนะ พอดีอุ๊ ลุงไปเอาบันไดมา เก็บสเก็ตแต่ไหน นี่ค่ะโอ้เขา ลูกค้าบอกเอาสุกๆ โอ้ทางนู้นก็เยอะอยู่นะ เก็บอีกแล้วพันหวานนี่จะสุกหลังพันฝาดเนาะแต่ก็ดีเนาะ พันฝาดนี่คือเราเอาไปตากได้ไง สุกเร็วก็ดีเพราะว่าช่วงนี้อากาศจะเริ่มหนาวแล้วเนาะ ก็ไม่ได้หนาวมาก10แต่ต่ำกว่า15องศา แล้วล่ะ แต่ถ้าแดดออกแบบนี้ก็ชิวๆนะ นี่ แต่ต้นนี้การว่ามันไม่อร่อยนะ ยังฝาดอยู่อะโอ้ยชี
美味しいよ。
สุกะ จ้าโน คนโตทำไมลุงได้อัน
うん。
โชคดี มันต้องอ๋อมันเนื้อน้ำตาลเหมือนกันแต่ว่ามันต้องเป็นแบบสุกมากๆอ่ะ จ้าโน โทเตโม สุกภาษาญี่ปุ่นเลยสุก
うん
โคโซยุคันจิ これสุกでしょ
うん。
何ですかこれ言葉งั้นเราขึ้นไปเก็บตอนอันสุกๆมากๆดีกว่าเหมือนกันแหละแต่ว่ามันต้องสุกมากๆอ่ะเนี่ย
買ってもいいよ。お母さんが欲しいって言ってるから。
สุกอ่ะ จ้ะ เก็บให้แม่ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเก็บบนเขาด้วย ให้อีเหรอ เดี๋ยว อันนี้เป็นพันธุ์ที่กินสดๆได้เลยเนาะ ก็ลูกค้าก็บอกเอาแบบสุกๆสุกๆมันจะหวานไง เนื้อน้ำตาลแบบนี้เลย นี่ก้นเขาก็จะ โอ้
いっぱい。ノコギリ落としちゃった。取ってうーちゃん。
อันนี้ลูกเล็กเอาลูกใหญ่ๆดีกว่า ลูกเล็กเอากิน ตรงนี้เป็นสวนแอปเปิลนะคะแต่ว่าไม่เคยมาดูแลเลย ปล่อยตามมีตามเกิด เดี๋ยวจะชิมให้ดู เนื้อน้ำตาล อร่อย หวานจริงด้วย คือแม่สามีบอกว่าต้นนี้อร่อย อร่อยกว่า <laughs> กรอบกว่า ปล่อยให้ลุงตัดไป นี่เรากิน นี่ค่ะ หล่นลงมาแล้ว เพียบเลย ใหญ่ด้วย ขนาดนี้ก็พอแล้วกิ่งเดียว โอ้โห อ้าว อันนี้แบบนี้ เดี๋ยวแบบเนี้ย อุ้ยสุกเกินนะเนี่ย มันนิ่ม โอ้ ว้าว เออ อือหือ กล้องนี้มันปรับได้หลายอย่างเนาะ ซื้อมาจะเป็นปีแล้วเล่นยังไม่เป็น
ますよ。
เก็บลูกพลับ
ゲップ。
เก็บลูกพลับ ให้ไทโกะ เก็บลูกพลับ
何ですか？
เก็บ
ゲップ。これ何ですか？
ลูกพลับ
ゲップルークプラ
พลับ
プラ
そうです。
ゲップループラ。
はい。
おお。
ขาย
そうですか。
ขาย
かい。
ขาย
なんで
どうですか、この。
からない。
うん。
いいね。
うん。
あと、これ甘いね。おお、いいね。売るか？
うん。
売れないか？
おる。
ふん。
3キロ。
終わったらマウンテンに行こう。そして、高いところをはしごをかけて取るなんか。
そっか。ดูเพื่อนดูとてもสุกอะเอาที่สุกๆอะนี่แน่
よいしょ。大きいね。
โอ้โห
車に置いてくるな。
อืม เก็บด้วย เก็บด้วยเก็บด้วย โอ้ โอ้もったいないไม่ได้นะไม่ได้
腰がきつくて。
星星星言えない。難しい。めんどくさい。怠け者。私はね、怠け者。
怠け者って何ですか？マイカヤンですか？
はい。
あとはキーキヤですか？コンキーキヤ。
คนขี้เกียจ
コンキーキヤか。
私はね、คนขี้เกียจ です。ไม่ขยันこの人
マイカヤ。やる気ないわ。やる気ないは何ですか？
ไม่อยากทำไม่มีแรงบันดาลใจ
うん、そうだ、マイヤークタム。
やる気ないと怠け者とด้วยกัน
うん。うん。
お母さんだけ働き一生懸命。
働く人は、
お母さん一人だけ
うん、タムガン、マークマークは誰です？
ทำงานมากมาก
誰？私？
No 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 นี่โอเค เดี๋ยวเอา โอ้ ไปอีกหนึ่งตะกร้านะโอ้โหเก็บแค่3 กิโลแต่ว่าเราเก็บเยอะเลยไปให้แม่ด้วย อันนี้คือเราตัดมาแล้วเราต้องเก็บให้หมดเสียดาย มาแบบนี้เดี๋ยวมันก็งอกใหม่นะก็จะตัดส่วนที่สูงสูงอะ ที่สูงที่สุดของต้นเนาะ โอ้อันนี้สุกสุกดีอะ ก็อุ้ย <laughs> สุกเน่าเน่านิ่มแบบนี้เน่า ตรงนี้ มันต้องแบบ ประมาณนี้ยังนะแต่ว่า เขาว่าเอาไว้สักประมาณ1 อาทิตย์มันจะเริ่มหวานนะ กินตอนนี้มันก็ยังเขียวๆอยู่เห็นปะ ต้องลูกสุกๆพามากินลูกพลับคาต้นนะ
ทำอะไร
อร่อย ปลาปลาต้น
ทำอะไรอ้วน
ทำอะไรอ้วน ลุงเรียกเราอ้วน เดี๋ยวเรามาเก็บกันทั้งต้นเลยนะ อันนี้ทำคลิปช็อต
お母さんにあげるのを取る。
นี่ลุงดึงมาตรงนี้แหละ ก็เหลือไม่กี่ลูกก็ ประมาณนี้แหละนี่เราเก็บ ไปแล้วหน่อย ก็ถ้าเราเอาไว้ สูงต้นสูงเกินไปเนี่ย อันตรายเนาะเวลาพายุมาก็หัก อันนี้เน่า อันนี้ เก็บไปให้หมดแหละเสียดาย
行きましょう。
ไปแล้วค่ะเพื่อน ลุงบอกว่าไปเก็บบนภูเขาอีกบอกโอ้ย เราคือไม่ได้โพสต์เยอะขนาดนั้น คือไม่รู้ว่ามันมีเยอะ ไม่รู้ว่าต้นนี้มันเป็นต้นหวานด้วยไง ไม่งั้นจะโพสต์ขายเยอะๆหน่อย โอเค แต่ว่าอันนี้ก็โพสต์ขายต่อได้เพราะว่า อีกอาทิตย์หนึ่งมันก็สุกพอดีลูกที่ยังไม่ ตกนะ เซอร์เชนี่ไง นี่สาม โอเคเราไปแล้วค่ะเพื่อน พามาเก็บลูกปับ ลูกต้นสุดท้ายนะ แห่งปี 2020